แล้วไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะเว้ย อย่างผู้ชายพอหงีขึ้นมาเขาไปเสียเงินซื้อตีนู่นตีนี่ตีหม้อ ใช้เงินซื้อผู้หญิงได้ แต่ผู้หญิงมันไม่ได้ว่าใครก็ได้ หรือมีเงินแล้วกูจะใครก็ได้ มันจะต้องถูกใจฝนถึงบอกไง เวลาผู้หญิง ถ้าใครก็ตามที่เจ้าชู้เป็นผู้ชายแต่งงานแล้วคุณแอบไปมีกิ๊กมีกั๊ก อย่าให้ผู้หญิงจับได้นะ ผู้หญิงจะไม่มีทางลืมบาดแผล เด็ดขาด แต่อย่าให้ผู้หญิงเหลืออด หรือจับได้ครั้งหนึ่งแล้วเขาเงียบ คุณเชื่อไหมถ้าผู้หญิงลงได้นอกใจนะ มันไม่ใช่แค่นอกกายเว้ย เพราะผู้หญิงมันใช้ใจไป แต่ผู้ชายมันใช้กาย บางคนก็บอกว่าฉันรักเธอ นี่ฉันทำเพราะเงินเนี่ยเนี่ย ฉันมันก็แค่ชั่วคราว แต่ฉันรักเธอนะเมียจ๋า แต่เวลาเมียไปเนี่ย มันรวบรวมหลายๆอย่างพี่ ใจมันไปแล้วหลังจากนั้นมันไม่เอาเลยนะ รู้ป่ะ นี่คือผู้หญิง มันไม่ใช่ใครก็ได้ แต่ถ้าผู้หญิงไปเจอคนไม่ดี มันก็คือไม่ดีเลยอะ เข้าใจป่ะ หมดตัว หมดตูด เออ ผู้หญิงเป็นเพศที่เปย์ รู้ป่ะ แต่ถ้าเจอใครถูกใจเนี่ย มันจะรักด้วยใจ มันจะยอมเปย์เขา แต่ถ้าคบ ผู้หญิงคบใครด้วยเหตุผลเนี่ย มึงจะไปมีเมียน้อยที่ไหนก็ไป ขอให้มึงส่งเงินมาให้กู มันจะมีอีก อีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะ อยู่ที่ว่าคุณเจอประเภทไหนนะคะ แล้วก็ช่วงอายุคนเราจะไม่เหมือนกัน อย่างเมื่อก่อนฝนเป็นสมัยอ้อๆ ฝนก็จะมองแบบอยากได้ผู้ชายที่แบบมีรถอะ ชอบ บี เอ็ม มาก ใฝ่ฝันอยากได้ บี เอ็ม ชอบอะไรก็ไม่รู้กับ บี เอ็ม ตอนนั้นนะ สมัยมหาลัย ชอบ บี เอ็ม มาก เป็นรถที่ฝันมาก แล้วก็ฝันจนแบบเราไปนั่งรถเขาแล้วเราก็ถ่ายรูปพวงมาลัยให้มันมีโลโก้ บี เอ็ม ติด แล้วก็แบบโชว์แบบประมาณเนี้ย แล้วก็แบบถ่ายอะไรเงี้ย เคยเป็นคนแนวนั้นนะ แต่มันไม่ใช่ แต่พอฝนโตมาปุ๊บเนี่ย สื่อบทสรุปของชีวิตเนี่ย ไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์เท่ากับการเรามีเงินด้วยตัวเองตัวตัวเอง การปฏิเสธคนเลี้ยง เดือนละแสน เสียดายนะ ให้กูอยู่แบบอย่างนั้น เสียดาย แต่เราอดตรงนั้นมา เรายอมมาลำบากด้วยตัวเอง แน่นอนสิ่งที่เราทำเนี่ยจะเป็นไส้กรอก มันไม่ได้ทำแล้วรวยหรอก มันลำบาก หน้าพังด้วย แต่ผลหลังจากที่เราดังมา ไม่ว่าจะเป็นด้านกางเกงไหนหรืออะไร เขาพอเราดังปุ๊บเนี่ย คนเขาจะรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เคยทำอะไร เคยไส้กรอก เฮ้ยเขาเคย อ๋อ ร้านนี่แกไปเคยเป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับนี่หว่า อะไรกูจำได้แล้วอะไรเงี้ย หลังจากนั้นฟองของฝนขายดีเป็นทวีคูณ หลังจากหลังจากนั้น มันมากกว่าเงินที่ผู้ชายเสนอให้เดือนละแสนแล้วคุณรอผมรอผมโทรไปเราเจอกันเมื่อไหร่รอผมนะ แต่คุณได้เงินแสนใช้แต่สิ่งที่ฝนกลับมาเนี่ยแม้กระทั่งขายกางเกงในเนี่ยขอโทษนะพี่ ฝนหาเงินได้เยอะที่ผู้ชายเสนอนะรู้ป่ะ บางทีมันไม่ได้มารูปแบบเงินนะ นะคะ มันไม่ได้มารูปแบบเงินเว้ยบางคนอาจจะมาเสนอเงิน แต่เขาไม่ได้บอกเนี่ยเฮ้ยเนี่ยผมโอนให้คุณเนี่ยบางคนมาให้เลยให้เพราะอย่างใจ เราถือว่ามันเข้าบัญชีเราแล้วเราไม่คืนนะ ผมให้ครับ หวังว่าคงจะได้ทานข้าวบ้างอ่ะก็กูไม่ทาน ก็คอเขาไม่ทุเขาทุ่มแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้แหละเขาก็ไป แล้วมันก็จะมีคนประเภทแบบเนี้ย เงินมันถึงได้มาแนวพิศวาสมากกว่าการขายกางเกงในรู้ป่ะ เนี่ยแหละบางครั้งฝนอยู่ได้ สบายเลย สบาย ก็เปย์กันไปสิเปย์ก็ไปหมื่นหนึ่งสองหมื่นอ่ะค่ารถเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมช่วยค่ารถเดือนนี้นะครับหวังว่าผมจะเจอคุณในวัดอีกนะครับ อืม เออเข้าใจป่ะเออมันมาในรูปแบบนี้ เพราะอย่างเขาอย่างคือเราทันเกมพวกนี้เข้าใจป่ะเขาอย่างใจเรา เราก็ <laughs> มึงทุ่มไม่ตายกูไม่กูเคยมาแล้วเคยแล้วนะ ไอชีวิตแบบนั้นน่ะ คบคนหนึ่งเพราะเงินเคยแล้ว ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นเว้ยรำคาญที่หายเลยพอจะโทรไปก็ไม่ได้ ต้องเป็นเวลานะแล้วต้องรอเขาเลิกงานหรือประชุมเสร็จเขาถึงจะโทรมาหาเรา เกิดคิดถึง คบกันไปรักแล้วคิดถึงแล้วก็โทรไม่ได้ ส่งเพลงไปก็ไม่อ่านแม่งสึกปิดเสียง จะโทรมาหาเราอีกทีตอนสิบโมงตอนที่กูยังไม่ตื่นหรือตอนที่เรากำลังเรียน มันเป็นอย่างนี้เว้ย ฝนเคยแล้วพี่ อืมเดือนละแสนอะเคยแล้วจ้ะไม่งั้นไม่มาพูดจ่อยๆอย่างนี้หรอกบทสรุปก็คือมันก็แค่เงินป่ะแต่ถ้าคุณใช้ภาพลักษณ์เนี่ยฝนมีภาพลักษณ์ที่แบบมันก็ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียด ฝนใช้ภาพลักษณ์อย่างเช่นนะพี่ พรุ่งนี้จะขายก๋วยเตี๋ยวนะ แต่อย่าสั่งต้มยำล่ะ หนูขายแค่น้ำตกกับน้ำใส กูทำไปได้แค่นี้แหละ <laughs> เครื่องมันไม่เยอะดี พี่ก็มากันสมมติฝนมียอดติดตามสามแสน ฝนว่าร้อยคนมานะ พอมาปุ๊บอ่ะรอบแรกอาจจะขายไม่ได้ฝนก็อ่อยๆหน่อยดันนมหกหกหน่อยเหมือนคนอื่นอ่ะอ้าวกลยุทธ์ใครอย่ามาดูร่องนมกูนะมาเลยนะมาเลยนะมาถ่ายรูปอาจารย์จะจะทำเป็นมาอบไหลจากคือ marketing แต่พอมันขายดีปุ๊บเนี่ยฮ่ากูมิดชิดแล้วจ้ะฝันไปเถอะจ้ะไอภาพลักษณ์แบบนั้นมึงมึงไปดูคลิปเก่ารุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเงินที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นจานจานละยี่สิบยี่สิบยี่สิบแต่ขอโทษคุณรวมๆไปเนี่ย คุณได้เป็นแสนเลยนะ แล้วจากน้ำพักน้ำแรงคุณด้วย ถึงคุณจะต้องทำงานทุกวัน คุณก็แค่หาวันหยุด เฮ้ย พี่ วันนี้หนูปิดร้านนะ ปิดร้านสามวัน ไปไหน จะไปเชียงใหม่ จะไปใช้เงิน เงินหมดแล้วหนูกลับมาทำ มันก็แล้วแต่อะ นี่ก็แม่งชีวิตแม่งโคตรมีความสุขเลย โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งแบบอ้อนวอนใครเว้ย เมื่อไหร่พี่จะโทรหาหนูอะ พี่หายไปไหนอะ เริ่มร้อนแล้ว เคย เคยเหมือนกัน เริ่มร้อน เขาหายไป เขาไปอยู่อังกฤษ อ๋อ ผมไปต่างประเทศ แล้วมึงไม่บอกกูเนี่ยนะ เข้าใจปะ ไอเดือนละแสนเนี่ย กูก็ไม่รู้ว่ามึงหายไปเป็นอาทิตย์ เกิดมึงไม่จ่ายกูอะ กูจะทำไงวะ จมไม่ลง กลัว กูไม่มีเงิน กูไม่มีเงินไปเที่ยว นะคะ เคยแล้วพี่ การรอทรมานที่หายเลย ทั้งที่เขาเห็นเราเป็นแค่ของเล่น แต่มันเป็นประสบการณ์จริงเว้ย ว่าเคยผ่านอะไร บางอย่างอาจจะไม่ได้ลงลึกลง แต่เชื่อพี่ ฝนแม่งสุดติ่ง เข้าใจป่ะ อืม เพียงแต่บางอย่างเนี่ย เราเวลาจะพูดอะไรไปมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สังคมต่างประเทศ เขาอาจจะจับเอาคำที่เราเคย แล้วเอามาแบบ อุ๊ย อุ๊ย มันเคยเป็นอย่างนี้ด้วยเว้ย อะไรเงี้ย อะไรอย่างนี้คือสังคมไทย นะคะ เขาจะไม่สนแล้วว่าเราจุดประสงค์เราเล่าเพื่ออะไร เขาจะมองว่า อุ๊ย เราเคยทำอะไร ไอเนี่ย เขาจะเอามาเป็นหัวข้อเลย เหมือน เหมือนวงการนักข่าวอ่ะพี่ เข้าใจว่า เขาจะเอาเฉพาะแบบสิ่งหัวข้อแรงๆว่า เฮ้ย อีนี่เคยอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าสังคมต่างประเทศเนี่ย คุณมีอะไรนะ มีอะไรเขาจะมาเล่าให้ฟัง ฝนอยู่ที่อเมริกามาเนี่ย พอไปถึงโบสถ์อะ วันที่เขามารวมตัวกัน ต่างคนต่างเล่าสิ่งที่แบบ dark อะ แชร์ประสบการณ์เว้ย ครั้งหนึ่งผมเคยเอาลูกตัวเอง โอ้โห ฝนช็อกกันนะ เฮีย what มันเคยเอาลูกตัวเองเว้ย อืม แม่งพูดมาแบบ โห แม่ง สุดติ่ง แล้วเขาก็พยายามฆ่าตัวตุย นะคะ หลายต่อหลายครั้งจนเขาถูกทิ้งไว้ที่สถานดูแล เพราะว่าเขาก็คงเสียใจอ่ะ แต่ตอนนั้นไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะเล่า อีกคนนึงเขาก็ฉันเคยติดคุกอะไรเงี้ย ยิง เออ เออ โอเค ยิงสามี เพราะสามีนอกใจอะไรเงี้ย เออ เขาจะมาเล่าไง ฝนก็เคย เคยเอากระทะตีแฟนตัวเอง เหี้ย กระทะร้อนๆเลย หมั่นไส้มัน มึงนี่ตะคอกใส่หน้ากูเนี่ย กูเหลืออดแล้วนะ รักมาก I love you ไง ใช่ มันก็รักฝนมาก มันก็คิดมาก ตอนนั้นฝนไม่รู้มึงเล่นยาด้วย มึงหลอนไง มึงรักกูมาก เฮ้ยคุยกับใครอ่ะ กูไม่ได้คุยนะ กูคุยกับพ่ออะไรเงี้ย เธอเธอมีคนอื่นเหรออะไรเงี้ย ฉันไม่เชื่อ ฝนก็บอก ฉันไม่เชื่อ พอหน้ามันมาปะทะตรงนี้ใช่ป่ะ ฝนตัว ฝนก็นะกำลังทำกับข้าวเลย อะไรของมึงเนี่ย มันเหมือนมันหลอนอ่ะ เข้าใจปะ มันคุมอาการตัวเองไม่ได้ ตอนนั้นอยู่ที่นอร์ทดาโกต้า มันก็ ฉันไม่เชื่อ เธอนั่นแหละ เธอมีผู้ชาย บอกกูไม่มี แม่งพอมา มาระยะเผาขนอะ ฝน ฝนเพิ่งรู้เน่าตัวเองเนี่ย ไฟอ่ะ มันคือไฟที่แบบ กู ถ้ากูสุดๆนะ กูไม่สนนะว่ามึงจะสูงกี่เมตร เข้าใจปะ ฝนกระทะเว้ย ไข่เจียวกำลังไอ้นี่เลย มันไม่ได้เป็นน้ำมันละโชค เข้าใจ มันเป็นน้ำมันแบบ น้ำมันมะกอก แล้วก็ทาเทไข่เข้าไป ทุบแม่งเลย พอทุบมันปุ๊บ มันโทรหาตำรวจเว้ย เออ มันโทรหาตำรวจ เฮ้ยเขาคือมันก็ไม่ได้ทำอะไรฝนนะ เพราะว่าทำเหมือนฝนอาจจะโชคดีที่เจอคนที่ไม่ทำลายผู้หญิง แต่ฝนว่าถ้าเป็นคนไทยกูว่าเอานะ เข้าใจปะ ฝนทุบมาด้วยกระทะ กระทะแม่งร้อนๆอ่ะ เข้าใจปะ คือแม่งกูอะไรของมึงก็กูบอกว่ากูไม่ได้ทำไง เออ มันก็พูดอยู่ได้ว่าฝนน่ะทำ ก็กูไม่ได้ทำ พอมันเจอแบบเนี้ย แล้วฝนน่ะเป็นคนที่มีจิต ตรงเนี้ยคือมันโตมากับคุณตาคุณยายทะเลาะกัน ฝนเจอภาพรุนแรงมาก่อน วัยเด็กเป็นภาพความทรงจำแรกคือคุณตาซ้อมคุณยาย ต่อหน้าอย่างกระอัก เด็กคนหนึ่งเจอภาพลักษณ์แบบนี้มันฝังเว้ย เพราะคนสมัยก่อนแม่งใช้วิธีกระทืบกัน เพราะเขาจับกันแต่งงานคุมถุงชน อีกคนนึงมีที่นา อีกคนนึงมีลูกสาว การแต่งงานมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้น แต่ลูกดกนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ก็เขาไม่ได้รักกัน ก็แค่เอากัน อืม มันเป็นอย่างนี้ แล้วฝนโตมาปุ๊บเนี่ย ฝนถึงปฏิญาณตัวเองเลยว่า ฝนถ้าฝนมีลูก ไม่ว่าจะมีมีพ่อหรือไม่มี ฝนจะไม่ให้ลูกเจอภาพแบบนั้น ฝนจะเอาประสบการณ์ที่ฝนเคยผ่าน มาสอนลูก และจะไม่ให้ลูกเจอประสบการณ์ตรงนั้น อย่างที่ฝนเจอ นะคะ ถ้ามีลูกเนี่ย แล้วฝนไม่พร้อม ฝนจะต้องไปนั่งทำงานโหม เพื่อมาหาลูก ทั้งๆที่โตลูกตอนนั้นเนี่ย มันเป็นวัยที่เขาต้องการอบอุ่นจากอ้อมกอดแม่ ถ้าจะมีผัวนะ ฝนจะเลือกผัวที่มีเงิน นะคะ ใจดีมีเงิน ดูแลฝนตอนอยู่บ้าน ตอนมีลูกให้ได้ ลูกจะโตมากับฝน ฝนจะสอนความอบอุ่น ลูกจะได้รับเต็มๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่ง อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว อยู่กับลูกไม่ได้ ฝากยายเลี้ยง อ่ะ ฝากแม่เลี้ยงนะ เดี๋ยวหนูต้องไปทำงานก่อน หนูต้องหามลูกหามข้ามกว่าจะกลับมาลูกหลับ นะคะลูกหลับในช่วงที่วัยที่เด็กต้องการแม่ พอไปไปมาการเวลาผ่านไปโตขึ้นเด็กเลยไม่เข้าหาแม่ เหมือนกับฝนกับแม่จนถึงณปัจจุบัน ก็ฉันไม่ชินน่ะ เธอไม่ได้เลี้ยงฉันมา ฉันโตมากับยายอ่ะ เข้าใจปะ ฉันมาอยู่กับแม่ตอนอายุสิบเก้าอ่ะ พี่คิดว่าแม่สอนอะไรฝนฝนฟังปะล่ะ ไม่ฟังอ่ะ เข้าใจปะ มันก็เลยกลายเป็นแบบแย้งกัน เพราะฉะนั้นฝนได้ประสบการณ์เต็มๆ ถ้ามีลูก ถ้าตั้งใจมีหาสามีให้ดีและมั่นคง ถึงจุดๆนั้นเนี่ย มันไม่สนแล้วว่ามึงจะมีชู้อะไรมึงไปเลย แต่มึงอย่าโกหกและป้องกันนะ เพราะฝนที่ใส่ฝรั่งนะคะ ถ้าคุณอยากจะมีผู้หญิงคนอื่น ปฏิบัติกูให้แซบก่อน แซบปุ๊บ มึงมีเงิน มึงโอเค ดูแลกูให้ได้ในช่วงที่กูต้องต้องอยู่กับลูก อย่าให้บกพร่อง ถ้ามึงไปเจอความแบบน้ำกลิ่นน้ำน้ำหอม คือมันเปลี่ยนกลิ่นน่ะ ไปแล้วป้องกัน อย่าให้มีลูกเพิ่ม แล้วกลับบ้านตรงเวลา เพราะคุณจะต้องมีบทบาทมาหาลูก มึงอย่าให้ลูกกูได้จำนะว่าแบบหลบกลับบ้านตรงเวลาแล้วกูต้องมานั่งทำกับข้าวยันเย็นแล้วรอ daddy รอ daddy ลูกแล้วกูต้องมานั่งแบบเหมือนเหมือนคนสมัยก่อนปลอบใจ โอ้แม่เขาโอ้เดี๋ยวก่อนนะลูกพ่อเขาเขาเขาเดี๋ยวเขามามาม่าหนูหิวข้าวรอก่อนนะลูกนะรอแป๊บนึงโทรไอ้เจ๋งไปอยู่ไหนวะเนี่ยมึงโทรสายไม่รับลูกอาจจะอ่ะถึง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 กับข้าวเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยชิบหายเลยฝนจะประสาทแดกใช่แล้วถ้ามันคือมันก็จะกลายเป็นภาพลักษณ์แล้วห้ามทะเลาะกันต่อหน้าเพราะฝนก็เคยมีประสบการณ์แล้ว ตากระทืบยาย เด็กมันจำ อืมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝนมีเนี่ย ฝนบอกตรงว่าโอ้โหแม่ง ฝนมีอะไรสะท้อนเยอะเลยรู้ป่ะ รู้เรื่อง เออ แล้วการที่มีลูกหรือแบบไม่มีพ่อเนี่ยฝนคิดว่าเด็กน่าจะรับได้ดีกว่าทนอยู่เพื่อทะเบียนสมรส ทนอยู่ทั้งๆที่ไม่ได้รักเมียคุณแล้ว อย่าซะ สำหรับฝนนะ ฝนถือว่าแบบเงินมันก็คือเงินอะแบ่งครึ่งอะแบ่งครึ่งแต่ถ้าหมดรักแล้วมีลูกกันแล้วเฮ้ยแต่ต้องอยู่เพื่อลูกคุณต้องมานั่งไปมีเมียน้อยโกหก แล้วเมียก็ต้องมานั่งเช็คปล่อยตัวเป็นอีอ้วนแล้วกูก็แบบนะกูก็ไม่อยากเลิกต่างคนต่างไม่อยากเลิกอีกเมียก็กลัวขาดผลประโยชน์อะเรื่องอะไรคุณจะอยู่อย่างเงี้ยแหละยันแก่ยันกินเงินเกษียณฝ่ายผู้ชายก็อยากเลิกก็เลิกไม่ได้สงสารลูกอุ้ย นรกแดกพี่ ผิดตั้งแต่เริ่มแล้วพี่แต่ถ้าวันไหนวันหนึ่ง กี่ปีอะสมมติห้าปีคุณหมดความเป็น ตรงนั้นมาแล้ว คุณบอกว่าเอ้ยแต่เราก็ยังผูกพันเนี่ยแหละพี่ความผูกพันมันครอบงำเว้ยคุณไม่ได้รักหรอกคุณรัก แต่แต่คุณแค่แยกไม่ออกเว้ย รักรักมากถึงได้แต่งงานด้วยใช่อยู่ๆไปปุ๊บทั้งรักทั้งผูกพันแต่มึงไปมีคนอื่น ถ้ามึงรักมึงจะไม่ทำ วันที่มึงแต่งงานกับวันแรกกับเมียมึงกล้ามีคนอื่นปะไม่กูรักผู้หญิงคนนี้กูยอมสู่ขอผู้หญิงคนนี้กูทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมีย อยู่ๆไปมันหมดรักเว้ยมันกลายเป็นความผูกพัน ที่แบบ สลัดไม่ได้และเหี้ยมีลูกด้วยกูต้องอยู่เพื่อลูก และความผูกพันตรงเนี้ยความรักที่คุณมีตรงนั้นมันหมดแล้วนะแต่ความรักที่คุณมีกับลูกอ่ะอันนั้นคือรักแท้ แต่คุณต้องอยู่เพื่อลูกเอามันลูกมันมาคล้องคุณไงเข้าใจปะ มันก็เลยทำให้เนี่ยแหละเป็นบ่อเกิด แต่ถ้า สมัยแต่ถ้าเป็นต่างประเทศถ้ามันหมดรักกันแล้วเนี่ยเขารีบหย่านะ แล้วเขาจะบอกว่าลูก ป๊าป๊ามามาเนี่ย ยังเป็นแม่เป็นพ่อของลูกได้อยู่นะ ยังเจอกันป๊าป๊ากีฬาสีอย่าลืมมาดูลูกนะ อ่าอ่าลูกกลับมาจากกีฬาสีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแม่ทำพิซซ่ากินนะลูกนะโอเคปะป๊าป๊าอย่าลืมมาส่งล่ะโอเคป๊าป๊า มึงอย่าพาเมียใหม่มานะไอ้เหี้ย ที่นี่นั้นมันต้องมีมึงกับกูนะมึงอย่าลืมนะลูกนะอีนั่นน่ะไปอยู่บ้านไอ้ควายนั่นน่ะมันต้องมีโมเมนต์อย่างนี้ไอ้ฝ่ายผู้ชายก็มึงอย่าพาผัวมานอนในบ้านนะเดี๋ยวมันนอนทับที่กูนะเดี๋ยวลูกกูเห็น กูรู้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบนี้กันก็จะมีพื้นที่ที่สำหรับ ลูกนะคะแยกแต่ถ้าต่างคนต่างจะไปมีผู้หญิงจะไปมีผัวใหม่มึงไปบ้านนอกมึงไปข้างนอกฝ่ายผู้ชายจะไปมีเมียน้อยมึงไปอีกบ้านหนึ่ง นะคะนี่คือแบบนี้แต่ถ้าวันในวันนึงลูกโตขึ้นพอที่จะเรียนรู้เรื่องของการปรับตัวหรือการ เอ่อคบแล้วมันไปกันไม่ได้ สิ่งที่ดีที่สุดคือวัยที่ลูกอกรู้จักอกหัก เขาเรียกว่า puppy love พอลูกอกหักปุ๊บแม่ครับ กีผู้หญิงคนนั้นนะเขาไปมีคนอื่นเป็นนักบาสครับ โอเคไม่เป็นไรลูก move on และหาใหม่นะจ๊ะหนูว่าน่ารักเดี๋ยวก็มีคนดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยถึงวันนั้นน่ะถ้าคุณมีใครที่คบอยู่แล้วลูกแม่มีอะไรจะบอก ไอ้จริงแม่มีเดท ผู้ชายคนใหม่ แม่รักเขา ลูกโอเคไหมลูกอะไรเงี้ยถามก่อนนะจริงถึงลูกบอกว่าไม่โอเค ลูกต้องโอเคนะเขาเขามีรอยยิ้มให้แม่นะทำให้แม่มีรอยยิ้ม happy นะลูกจะโอเคพี่ บอกค่อยๆบอกลูกตรงๆฝ่ายพ่อมีเมียน้อย อ่าวันใดวันหนึ่งอ่ะลูกชายจะต้องไปไปบ้านพ่อแดดคุณจะไม่จำเป็นต้องมานั่งหลบซ่อนตลอดชีวิตพี่ประสาทแดกบอกเลยเอ้ยอันนี้เมียพ่อนะคบสักพักหนึ่งโอเคครับพ่อผมเข้าใจแม่เขาก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละค่ะพี่นี่คือสังคมของฝรั่งนะ แต่คนไทยอาจจะแบบ มันยากมากที่จะบอกกับลูกตรงๆ พ่อไปตีหม้อมาลูก พ่อไปตีหม้อมา หม้อคืออะไรฮะ หม้อคือ หม้อที่แม่เขามีมัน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 ไม่เออมันไม่ work พ่อก็เลยต้องหาหม้อใหม่ จริงเหรอครับพ่อ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาหม้อทำไมพ่อไม่เอาหม้อใหม่มาไว้ในบ้านล่ะฮะ อะไรอย่างเงี้ยแม่งก็จะยุ่งวุ่นวายเข้าใจปะนี่แหละ สิ่งที่พวกพี่ไม่กล้ากันเว้ย อืม นี่เราคุยกันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย นี่เราคุยกันหลุดเรื่องแล้วนะสามสิบหกคนเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ยตายแล้วถ้าฝนไปพูดตรงจุดใครก็ขอโทษแล้วกัน อันนี้ฝนพูดในสิ่งที่ ฝนเรียนรู้มานะคะ บางอย่างมีประสบการณ์ตรงนะคะ แล้วก็บางอย่างก็ เป็นประสบการณ์ตรงของพ่อและแม่ฝนนะคะ ที่เขาแยกกันอยู่ ที่เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ ครอบครัวฝนไม่มีใครอยู่ด้วยกันได้เลย พ่อไปทาง แม่ไปทาง ยายไปทางหนึ่ง ฝนมาทางหนึ่ง สี่คน สี่บ้าน <laughs> เข้าใจปะเข้าใจปะ จะหาจุดรวมตัวกันวันไหนรู้ปะ เอ้ยวันหยุด เฮ้ยวันแม่ ทุกคนต้องรวมตัวนะวันแม่ โอเค วันแม่พ่ออยู่อเมริกามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว FaceTime เออ love you mama อะไรอย่างเงี้ย หาจุดกึ่งกลางกันให้เจอ นะคะ นั่นแหละค่ะพี่ นี่คือวันวันครอบครัวที่คุณต้องรวมตัวกัน คุณต้องฝืนสักวันหนึ่งอะให้มันเป็นวันที่แห่งความทรงจำ ถ้าจะดีมากนะ อย่างเช่นครอบครัวคุณร้าวฉานใช่ปะ เหมือนฝนเลย ฝนก็จะมี เอ่อออกกฎแล้วว่า เฮ้ย วันไหนรวมตัวกัน เราต้องถ่ายรูปกันทุกปีนะ อย่างเช่นวันแม่ เราจะต้องมีการถ่ายรูปกันทุกปี แล้วรูปแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะ แล้ววันใดวันหนึ่งคนใดวันหนึ่งคนคนนั้นไม่อยู่เนี่ย มันมีค่าทางใจมากเลย เฮ้ยนั่นมันปีนี้ดีกว่าจำได้ว่าเรายังอยู่กันสี่คน ไปไปมาเหลือสามคน ไปไปมาเหลือสองคน เฮ้ย แต่ยังมีเรานะเว้ย มันมี มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ นะ ถึงเราจะเข้ากันไม่ได้ เราคนละแนวกันเลย แต่เราก็รักกันนะ เราพยายาม พยายามทำตัวเองให้เข้มแข็ง ให้เข้มแข็งเพื่อกลับมาดูแลกันยามแก่ นี่คือกฎของฝนเว้ย ฝนกับแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้ แม่กับพ่ออยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้รัก เขาหมดรักกันแล้ว เขาหมดไฟกันแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่คุณจะต้องมานั่งทะเลาะกันอ่ะ ต่างคนต่างมีใหม่เถอะ พอมีใหม่ปุ๊บ ฝนก็รู้ละ ถ้าเราจะไปหาพ่อ เราก็บินไปคนเดียว ไม่ต้องลากแม่มาด้วย ถ้าเราจะไปหาแม่เราก็ไปหาแม่ ไม่ต้องลากพ่อมา เพราะต่างคนมันต่างคนละขั้ว อย่างฝน ถ้าสมมุติฝนมีแฟน ซึ่งฝนรู้อยู่แล้วล่ะ ว่าไม่ควรลากไปที่บ้าน แต่มันเป็นธรรมเนียมที่จะต้องพาไป และไอ้แฟนเวลาคบกันถึงจุดถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ถ้าคบกัน สามสี่ ปีเนี่ย มันจะไม่พาไปบ้านมันก็แปลกเข้าใจปะ มันก็เลยต้องพาไปส่วนพาไปปุ๊บมันจะโอเคหรือไม่โอเคเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเราและเขาก่อนถ้าตัวเรากับเขายังสั่นคลอนเนี่ยคุณพาไปบ้านไปเนี่ยต่อให้แม่เขาจะมีกฎของเขาอะไรเงี้ยมันก็เลิกกันอยู่ดี เข้าใจปะแต่ถ้ามันแน่นกันแล้วแม่ก็หนูจะคบอ่ะเออหนูคบแล้วหนูดูรวยอ่ะอะไรเงี้ยหนูคบแล้วหนูขยันทำมาหากินด้วยกันอ่ะ ต่อให้แม่เขาจะบอกเออลำบากสบายดีๆไม่ชอบเอาคนนี้มา พอเวลาผ่านไปแม่เขาจะรับได้เว้ย ใช่ แต่เขาก็อาจจะแบบห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนฝนฝนก็ฝืนมาทุกความสัมพันธ์นะฝนบางทีฝนก็เหนื่อยบางทีฝนนอยนะเว้ยอย่างปีเนี้ยฝนขอคุณยายเว้ย ฝนขอคุณยายนะขอขอมีแฟนเพราะว่าเราไม่รู้มันเกี่ยวไหมก็เลยขอเลือดขอยามดูว่ายายหนูขอมีแฟนสักทีนะเพราะที่ผ่านมาหนูมีแฟนเนี่ยหนูไม่ได้เคยขออนุญาตเลยเพราะยายเป็นคนเลี้ยงหนูมา แกก็จะแบบว่าเออโอเคมีแฟนนะเอาเรื่อยๆนะแล้วเป็นคนดีแล้วคนแก่แม่ง มีอยู่อย่างนึง อยากได้คนดี ส่วนใหญ่คนดีจะไม่รวยว่ะ แต่กว่าจะรวยนะมันต้องผ่านมาด้วยกันหลายๆอย่างมันถึงจะรวยเข้าใจปะ อยากได้คนดีแต่พอพาคนดีเข้ามาเสือกไม่รวยด่าเขาอีกเอ้ยมาเกาะเด็กนั่นนั่นนั่น เป็นอย่างเงี้ยแล้วไอ้ผู้ชายก็ใจเสาะ ไม่สู้อุ้ยอยู่คุณไปเถอะฉันอยากให้เธอเจอคนที่คู่ควรฉันมันก็แค่นี้อ้าวเฮียมึงสู้กับกูมาตั้งหลายปีนี่มึงจะปล่อยกูไปง่ายๆก็ใช่สิ มึงฟันกูเยอะแล้วนี่บอกกูไม่ได้ฟันมึงนะมึงอ่ะฟันกูเออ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 แต่กูก็ไม่ได้กูก็อยากให้มึงเป็นแฟนนะอะไรเงี้ยเอาเหอะฉันขอผ่านกลายเป็นใจประสิวป๊อตมึงมีกูอยู่เนี่ย มึงยังกล้าปฏิเสธเหรออะไรเงี้ยอันเนี้ยฝนก็เจอผู้ชายประเภทไม่สู้ หวยแตกฝนก็มองรู้สึกว่าโอเคมึงเลิกไปเถอะคนอย่างกูเกิดมาเพื่อนักสู้เว้ยกูรอนะเป็นคนที่แบบอยากได้ผู้ชายที่แบบว่าฉันรักเธอ อะแล้วถ้าครอบครัวฉันไม่ให้อ่ะฉันจะฉุดเธอ กูจะไปปล้นแบงค์แล้วเอาเงินมาขอเธอโอ้โห my god so thing ชอบอ่ะมึงโคตรรักกูเลยมึงทุ่มเทมากมึงยอมติดคุกเพื่อกูอะไรเงี้ยเนี่ยฝนเป็นแนวนี้เว้ย ฝนเป็นไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลนะเข้าใจปะอย่างเงี้ยแหละเขาถึงถึงจะรักจริงไม่ใช่แบบเจอหน้าปุ๊บเจอเรียกสินสอดไป เบาๆเลยนะล้านหนึ่ง เธอไปเถอะฉันมันไม่ดีฉันมันก็แค่คนไม่มีมึงพูดแต่คำว่าไม่มีมึงก็ไม่มีอยู่วันนึงค่ำนั่นแหละดูกูดิกูไม่มีซะด้วยซ้ำกูยังเคยซื้อรถให้ผู้ชายเลยรู้ปะ กูยังเคยหาทางซื้อรถให้ผู้ชายเลย เออ พี่ไม่ต้องถามนะ ว่าทำไมฝนมีเงินดาวน์รถให้ผู้ชายณตอนนั้นทั้งนั้นที่ฝนแม่งอยู่ยี่สิบสอง ก็นั่นไงพี่ย้อนกลับมาตอนที่คลิปล่าสุด ไปเล่นหนังแผ่นมา ทุ่ม ทุ่มเท <laughs> ไม่ได้เรื่องเดียวนะ หลายเรื่องด้วย แต่ไม่เคยเล่นบทอย่างนั้นเท่านั้นแหละ เล่น เล่นมา กว่ามันจะหาเงินดาวมาได้ นั่นแหละพี่ หนูเนี่ยนะ หนูถึงบอกว่าเวลาหนูรักใครอ่ะ หนูรู้ใจตัวเองไง ว่าหนูคู่ควรกับคนแบบไหน เจอคนไม่สู้ ไม่สู้เพื่อความรักหนูไม่เอานะ เพราะหนูเป็นประเภทนักสู้พี่ แล้วหนูไม่เคยเข็ดนะรู้ป่ะ ต่อให้หนูจะอกหักกี่กี่รอบนะเว้ย หนูก็แบบ หนูก็ไม่เคยเข็ดอะหนูมีความรู้สึกว่ากูรักแฟนเก่ามากเท่าไหร่ กูต้องรักแฟนใหม่ให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะ อยู่ที่ว่าฝนจะไปหยุดแค่คนไหนเท่านั้นแหละ อืม <sighs> สุดๆไปเลย ใช่ คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อคอยอันเดียวนะ มันต้องมาแบบนะ จำเจไตหาเลย มันต้องมีการสับเปลี่ยนสับเปลี่ยนบ้างลองใส่ที่ใช่นะ คุณต้องผ่านอะไรมาเยอะ ถึงจุดๆหนึ่งคุณถึงจะมีประสบการณ์ ทั้งๆที่บางอย่างเนี่ย คุณไม่ได้อยากจะให้มันเป็น อยากให้มันเกิดขึ้นกับคุณ ไม่มีใครหรอกอยากเปลี่ยนแฟนบ่อยพี่ แต่มองด้านดีนะ อย่างน้อยกูได้รู้ไง ว่ารองเท้าคู่ไหนมันใส่แล้วสบายที่สุด ถ้าคุณเจอรอบแรกนะ virgin เนี่ยนะ คุณใส่รองเท้าคู่สามเอ็ด สมมุตินะเบอร์สามเอ็ด อุ้ย เหมือนจะพอดีว่ะ แต่ก็ดีใจที่มีเธอ แต่ใส่ไปใส่ไปครับชิบหายไปมาปุ๊บมาเป็นสามสอง สามสองเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อย เฮ้ย มันเหมือนดีกว่าคู่ คู่แรกนะ เออ ใส่ใส่ไปเรื่อยๆ อู้ไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยบีบ บีบส้นข้างซ้ายอะไรเงี้ย พอมากว่าคุณจะผ่านมาเนี่ย ถึงจุดจุดหนึ่งคุณจะเจอ เฮ้ย กู กูโอเคกับไซส์สี่สิบเว้ย ใส่นุ่มสบายมากแม่งเดินได้ยาวอะไรเงี้ย โชคดีนะ ดีนะ ที่กูจะกลับมาเจอ มาเจอคนคู่ที่ใช่อะไรเงี้ย ก็มีนะคะ อย่างน้อยคุณก็มีประสบการณ์ว่าอะไรที่มันรู้สึกว่าใช่ อะไรรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เหมือนตอนแรกอะฝนคบกับคนคนหนึ่งอายุสิบเจ็ด ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเลยนะ จนถึงวัยมหาลัยเกือบเรียนจบแล้วอะฝนทุ่มเทเพื่อผู้ชายคนนี้มากเลยรู้ป่ะ ฝนหาเงินดาวน์รถให้เขา ฝนเอาตัวฝนไปคุกคีกับงานสีเทา รู้ป่ะ ฝนก็หาเงินนะเพราะความรัก อยากให้เขาผ่านทุกอย่างทุกอย่างในครอบครัวเรา เกิดจากแรงกดดันของครอบครัวนี่แหละว่าต้องรวยต้องรวยต้องรวย เราก็เลยกลัวว่าแฟนเราจะโดนเหยียด เราก็เลยต้องมานั่งเอาตัวเราคุกคีเองกับงานสีเทา เพื่อหาเงินมาดาวน์รถให้แฟน ให้แฟนได้มีรถขับ ปรากฏว่าพอให้เขาไปปุ๊บแม่งสันดานออก อีนี่ไอ้แฟนคนนี้แม่งก็เลว มันก็ไปเจ้าชู้ไปเอากับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วฝ่ายอีคนผู้หญิงคนนั้นอ่ะ มันก็คบกับผู้ชายของเราอ่ะ เพราะหวังหลอกแดก เพราะรถป้ายแดง อุ้ยแหมซีวิกป้ายแดงดูรวยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ฝนตาสว่าง พอตาสว่างปุ๊บ ฝนก็เลยหน้ามืดตามัว ใครก็ได้มาย้อมใจฝนที ฝนก็เลยไปเจอกับคนคนหนึ่ง คนที่ฝนเล่าอ่ะ ที่เขาดูแลฝนได้เดือนละแสนอ่ะ ทั้งๆที่แบบใครก็ได้ คนคนนั้นนั่นแหละ มาเข้ามาหาหนูที ให้หนูได้ลืมคนนี้ไปอะไรเงี้ย พอลืมสักพักหนึ่ง เราเสือกไปหลงรักเขาเว้ย เข้าใจว่าความผูกพันเขาให้เราเราผูกพันสุดท้ายเขามีเมียแล้วเว้ย กว่าจะกว่าจะกว่าจะคุยกันเรื่องแบบเนี้ย คือเรารักเขาไปแล้วอะเราเสียเวลาไปแล้วอะเข้าใจปะ แต่เขาทำให้เราลืมคนคนนั้นได้เราก็เลยรักเขาแล้วมันเป็นสองความสัมพันธ์ที่โคตรเจ็บปวดเลยรู้ป่ะกว่าจะ move on ออกมานะคะก็เลยเป็นอย่างนี้แหละพี่ฝนนะฝนมีประสบการณ์แฟนคนแรกแล้วฝนคิดว่ามันเป็นรักแท้นะคือรักที่ฝนมีความสุขที่สุดคือเราเป็นคนคนแรกของกันและกัน สุดท้ายอะไม่ดีเราก็มาเจอคนคนหนึ่งที่มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของความรักตั้งแต่แรกแต่เราเสือก ผูกพันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดีกว่าคนแรกว่ะแล้วพอหลังจากนั้นเราเลิกกับคนนั้น นะคะสองคนเราเลิกสองคนปุ๊บ เราก็ทิ้งตัวมาแล้วก็มาอยู่กับต่างชาติมามีแฟนต่างชาติอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ต่างชาตินี่คือสไตล์เราจริงๆว่ะเฮ้ยแม่งดีกว่าคนนั้นอีกอะไรเงี้ย ก็เลยหลังจากนั้นมันก็ทุก step ของชีวิตเนี่ย คุณจะเจอ แนวคิดที่แม่งต่างกันแล้วฝนเชื่อว่าแฟนแต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ย ดีขึ้นทุกคนเว้ยฝนยังนึกนะใครจะเป็นคนสุดท้ายของกูวัยหกสิบว่าอะไรเงี้ยคือแบบนะอุ้ยวัยฝนหกสิบนี่แบบสงสัยแบบกูต้องเจอเทพบุตรดีมากแน่เลยอะไรเงี้ย นั่นแหละ